เพื่อนๆคะ เมนูลาบปลาทูแบบนี้เพื่อนๆชอบทานกันไหม วันนี้นะคะก็ไม่รู้จะทำเมนูอะไรไปเปิดตู้เย็นนะคะ เจอปลาทูอยู่3ตัวนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำนะคะ อันดับแรกเราก็ทอดปลาทูนะคะ จากนั้นเราก็มาแกะหอมแกะกระเทียมกันค่ะ
เวลาแกะเสร็จนะคะ เพื่อนๆอย่าลืมล้างออกนะ เพราะว่ามันมีแต่เชื้อรานะคะ บางทีเราซื้อมานานนะคะ เชื้อราเยอะ นะคะนำไปล้างให้สะอาดค่ะ ล้างหอมกับกระเทียมเสร็จแล้วเราก็มาเด็ดใบมะกรูดนะคะ แล้วก็หั่นไม่ต้องหั่นฝอยมากนะคะ ทุกคนหั่นแบบนี้เลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาไปคั่วในกระทะ จากนั้นก็หั่นตะไคร้ค่ะ หั่นตะไคร้เป็นฝอยแบบนี้ เพื่อนคนไหนชอบทานตะไคร้นะคะ ก็ใส่ไปเลยค่ะ เยอะๆเลย ต่อไปค่ะหั่นข่านะคะ อันนี้ก็เป็นข่าอ่อนนะคะ อันนี้ก็ขุดมาจากสวน
ตั้งกระทะค่ะ นำเครื่องทั้งหมดเลยนะคะ มาผัดมาคั่วในกระทะใส่พริกนะคะ เผ็ดตามชอบเลยค่ะ คั่วได้ที่แล้วนะคะ แล้วก็นำมาโขลกเลยค่ะ โขลกไปเรื่อยๆเลยนะคะ แต่ว่าไม่ต้องให้ละเอียดมาก แบบนี้เลยค่ะ โขลกไปแล้วก็หอมไปนะคะ อยากให้เพื่อนได้กลิ่นมากเลยตอนนี้ ต่อไปตามด้วยเนื้อปลาทูเลยนะคะ ที่เราแกะไว้เรียบร้อยแล้ว ใส่ลงไปเลย ที่จริงแล้วนะคะ ต้องใช้ปลาทูที่ซื้อมาใหม่ๆ อันนี้ซื้อมาได้ประมาณ2วันแล้ว มันก็จะมีความเหนียวนิดนึงนะคะ ส่วนใครที่ชอบมีความนุ่มๆ ไม่ชอบความเหนียวก็แนะนำให้ใช้ปลาทูที่ซื้อมาใหม่ โขลกไปเลยค่ะ เรื่อยๆนะคะ ให้ปลาทูแล้วก็เครื่องสมุนไพรต่างๆเข้ากัน จะบอกว่าโขลกไปด้วยก็หอมไปด้วยนะคะ ยั่วน้ำลายสุดๆเลยค่ะ เป็นอีกเมนูนะคะ ที่เปลืองข้าวไปหลายจานเลยค่ะ แทบจะหมดหม้อกันเลยทีเดียว ขั้นตอนต่อไปค่ะ ปรุงค่ะ ใส่น้ำปลา บีบมะนาวนะคะ ตามชอบเลยนะคะ คลุกส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ ส่วนผสมสุดท้ายก็จะเป็นข้าวคั่วค่ะ ตามชอบเลยนะคะ อันนี้ก็จะใส่แค่ทัพพีเดียวค่ะ หอมมาก คลุกเคล้าส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันนะคะ ลาบปลาทูของเราหน้าตาก็จะออกมาน่ารับประทานแบบนี้เลยค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ จะขาดไม่ได้เลยก็คือผักนะคะ ต้นหอมผักชี แล้วก็ผักชีฝรั่งนะคะ ใส่เข้าไปเลยค่ะ เยอะๆเลยนะคะ จากนั้นก็คลุกเคล้ารอบสุดท้ายแล้วค่ะ เตรียมจัดเสิร์ฟใส่จานเลยค่ะ เพื่อนๆคนไหนดูคลิปนี้แล้วรู้สึกว่าอยากจะทำทานบ้างนะคะ ต้องรีบจัดแล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวหลังจากนี้นะคะ เราจะไปหาเก็บผักแกล้มกินกับลาบนี้กันนะคะ ผักต่างๆนะคะ ก็อยู่ในสวนนี้แหละค่ะ มีแต่ผักปลอดสารพิษทั้งนั้นเลยนะคะ ไปดูผักแรกนะคะ ชนิดแรกที่เราจะไปเก็บกันวันนี้ก็คือผักติ้วนะคะ ผักติ้วนั่นก็คือปลูกเองที่บ้านนะคะ อยู่ในสวน ปลอดภัยปลอดสารพิษนะคะ น่ารับประทาน เหมาะมากกับเมนูลาบนะคะ รสชาติก็จะมีความเปรี้ยวนะคะ ผักชนิดต่อไปค่ะ ก็ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าอะไร น่าจะเป็นมะตูมแขก หรือว่าเพื่อนๆคนไหนนะคะ คิดว่าคุณนินจำผิดหรือว่ายังไงก็บอกมาได้เลยนะคะ ต่อไปก็จะเป็นช่วงเวลาที่รอคอยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะไปทานเมนูลาบปลาทูกันนะคะ กับผักเคียงนี่นะคะ ผักติ้วแล้วก็ผักมะตูมแขกกันค่ะ แล้วก็จะมีพริกสดนะคะ
ผักพวกนี้แล้วก็
พริกนี้นะคะล้างแล้วนะคะ เพื่อนๆอย่าเพิ่งตกใจว่าอยู่ดีก็เอามาใส่บนจานบนลาบปลาทูนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ